สวัสดีครับ สวัสดีชาว Valorant ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผม และสำหรับในคลิปวันนี้นะครับผมก็จะเป็นการ solo rank จากบรอนซ์2ไปจนถึง Silver 1นั่นเองนะครับผม เรามาดูกันเลยนะครับว่าผมจะใช้ระยะเวลาในการไต่เนี่ยนานแค่ไหนกันเชียว แล้วก็ผมเห็นในหลายคอมเมนต์เลยนะครับว่าอยากเล่นกับพี่บ้างจัง อยากเล่นกับพี่จังทำยังไงครับ ก็นี่เลยนะครับผมสำหรับแพลตฟอร์มที่เปิดใหม่สำหรับแพลตฟอร์มโซฟนั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะมาจอยมาเล่นกับผมก็ไปติดตามผมได้ที่ลิงก์ใต้ description นี้เลยนะครับ ถ้าคนติดตาม100เมื่อไหร่ผมจะไปสตรีมเกมให้ทุกคนแล้วก็มาเล่นกับทุกคนนะครับผม และก็อีกเช่นเคยก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมคลิป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผมและที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจผมมากเลยนะครับขอบคุณครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับทุกคนคือผมเนี่ยมีเป้าหมายในการทำ YouTube เนี่ยคือผมอยากให้ผู้ติดตามผมครบ 1,000 คนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วทุกคนครับช่วยกันเอานิ้วไปกดติดตามให้ผมก่อนนะครับผมถึง 1,000 คนเมื่อไหร่ผมจะน้ำตาไหลจริงๆไปเลยครับขอบคุณครับผมไปละจุ๊กกู้
They found my wire.
โอ้โห หลังมา Thank you สำหรับปืนนะจ๊ะ
One enemy remaining.
เอาตายหมด จบเลย
Spike down B.
บังทำไมล่ะไอ้หนุ่ม ตายไปดิ
One enemy remaining.
โอ้ย
One enemy remaining. Spike planted.
No charges.
One enemy remaining.
ก็นาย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 
Spike planted.
ตายเหรอ
Shadows traveling. Spike planted.
One enemy remaining.
เฮ้ย ไอ้เหี้ย อุ้ย ไม่ตาย
One suppressed.
One enemy remaining.
สวย
One enemy remaining.
มึงจะไปไหน มึงจะไปไหน นั่นแหละสวยเพื่อน
Attackers win.
เก่งมากครับ เก่งมาก Thank you, thank you บวก20สวยครับ เรามาต่อเกมกันเลยดีกว่า
A few moments
ต้องแอบ spoil ไว้ก่อนนะครับว่าเกมที่2เนี่ยคือผมเล่นแบบว่าเหมือนผีเข้าสิงอ่ะเล่นอย่างโหดเล่นโหดเหมือนโกรธใครมาอย่างตึงอ่ะแค่นั้นแหละครับไม่อยากจะโม้หรอก
Last player standing.
โอ้เหลือกูคนเดียว what the fuck
Disappear. Shadows traveling.
อาชา
Stealing sight. Fool.
ตายไปดิหนุ่ม
Shadows traveling.
เป็นเรานี่หว่าเฮ้ย
Silence.
One enemy remaining.
ตายไปดิ
Nine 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 nine.
No more. My ultimate is ready.
Spike planted.
Cover going out.
Reloading. One enemy remaining. Last player standing.
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
A.
โอ้ยชิบหายออเปอเรเตอร์กูไอ้
Planted.
Cover going out.
Annihilated.
Ủa, fake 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 defuse, fake defuse.
One enemy remaining.
Defuse, fake defuse.
Reloading.
We can do it, bro. Nine, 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 nine.
หม่งแม่งเลยไอ้เฮียไม่สนเฮียอะไรละ เว้ยเหอะ
Stealing sight.
You will not kill my.
Hush. Cover going out.
Cutting their vision. Spike down B. One enemy remaining.
My ult's ready.
Spike planted.
Cover going out.
Enemy spotted B.
Fake defuse, fake defuse, defuse, fake defuse. Hai, fake defuse, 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 defuse.
ยาอ่อนพวกเหี้ย
Down B. One enemy remaining.
ไอ้เหี้ย
Watch them run.
One enemy remaining. Spike down B. Flawless.
มันทิ้งโอเวอร์เหรอ โอ้ย สวย เจ๋งมากครับ เจ๋งมาก nice แต่เลน่าทีมเฮียนั่นแม่งเล่นกวนตีนชิบหายนะเว้ย ดีแล้วแหละ เนี่ยมันเสียงคนกด subscribe ชัดๆเนี่ย ดูทรงแล้วเนี่ย ว่าใส่สุดไปเลยเด้ รออะไรอะครับ ใส่สุดไปเลยเด้
Someone's A.
ตายหนึ่ง เฮ้ย ไอหมอนั่นบ้าแล้วน่ะ
Enemy spotted.
เฮ้ย กูเตะ I stay but I stable but I say but I stable ดูยังไงสไตล์พวกนี้เล่นแม่งก็ไม่ใช่สไตล์ที่จะแบบว่าออกมา peek ยิงตรงๆไม่น่าใช่
Quick peeks now.
เพราะฉะนั้นแล้ว กูจะ peek มึงเองไอ้หนุ่มเอ้ยมึงเจอแน่ไอ้หนุ่ม เจอกู ตายไปหนึ่ง ออกมาทำไมเหรอจ๊ะ น้องสาว
One enemy remaining.
เฮ้ย โอ้ ว้าวว้า
Spike down A. One enemy remaining.
บุกไม่ได้ดิ
Spike planted.
โดนนะดิ
Placing
Shadows traveling.
One enemy remaining.
ตายไปดิหนุ่ม ไงอ่ะ ตายไปดิหนุ่ม
Scanning ahead.
Placing
Found them.
Placing swarm grenade.
Low, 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 low.
เฮ้ย โอ้โหไอ้ทำไมไม่ซื้อปืนวะ Skip it up, skip it up เช่เช่ skip it up, skip it up เช่เช่เป็นสวยจังเลยพี่
Shadows traveling.
เอาตายซะละไอ้เหี้ยวัดฟัก
Cutting their vision.
Back C, back C, back C, now, now, back C. Go C. Listen, no man, listen, please.
โอเค โอเค โอเค
Go C, go C, go C.
You will not kill my ally.
Cover going out.
Oi!
Shadows traveling. No
Last player standing.
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
Killed. You were a mistake.
โอ้
Blinded.
Why you fat? You fat you.
Captain killed. My ult is ready.
Spike down B.
Shadows traveling.
คำมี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 
สบายสบายสบาย
I have the spike.
Cutting their vision.
Spike planted.
One enemy remaining. Last player standing.
He don't know. He don't.
Cover going out.
Go, go, go. Go!
Attackers win.
GG bro.
My way.
<laughs> Let's go. ตึมตึมโลตัสมันเป็นด่านของผมทุกคนผมบอกแล้ว MVP ต้องเป็นของใครน่าจะของผม ใช่ไหมล่ะ มันก็แน่อยู่แล้วปะที่ผมจะ MVP อ่ะค่า31ตัว อย่างตึงอ่ะครับน้อนๆเราไปต่อกันเกมที่3กันเลยดีกว่า แน่เกมที่3มาคลิปหน้านะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจผมกันด้วยนะครับผมจะเป็นกำลังใจผมมากเลยนะครับขอบคุณครับและอีกที่สำคัญอย่าลืมนะครับผมเป้าหมายของผมคือการมีผู้ติดตามครบ 1,000 sub ใน YouTube แล้วก็ 100 sub ในโซฟในลิงก์ใต้ description นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วครับผมอย่าลืมกอดพ่อกอดแม่นะครับไปแล้วจู้บ๊ายบายไปแล้วจ้า thank you.